สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครนีออนนะครับ ก็จะเป็นตัวละครเริ่มต้นที่ได้มาในช่วงแรกๆ เป็นหนึ่งในปาร์ตี้เคาน์เตอร์ของผู้บัญชาการตัวละครเรานั่นเองนะครับ เป็น supporter นะครับที่ถือ shotgun นะ มาดูกันที่ skill นะครับ <coughs> skill นะครับ จะ มีความ ปืน shotgun เนี่ยมีกระสุน เก้า นัดนะครับ reload หนึ่งจุดแปดสอง วินาที ทำ damage นะครับได้ สองร้อยยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โน้ตไว้นิดนึงว่า shotgun เป็น อาวุธระยะใกล้นะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือยิงแล้ว มีโอกาสทำ damage ได้ลดลง เพราะว่าจำนวนกระสุนที่เข้าเป้าเนี่ยน้อยลงนะครับ แต่ก็มีข้อแม้อยู่นะครับไอ้พวกปืนที่ยิงระยะใกล้เนี่ย ที่จริงถ้าไปลงพวกบอสที่ตัวใหญ่ๆเนี่ย ถึงแม้มันระยะมันจะไกลแต่บอสมันตัวใหญ่มาก คือยิงไปแล้วกระสุนมันก็เข้าไปเยอะนะครับ มันก็ใช้งานได้อยู่ นะ สำหรับอันนี้เป็นข้อยกเว้น แต่ถ้าเกิดเป็นศัตรูที่ตัวเล็กๆเนี่ย ยิ่งมันอยู่ไกลๆเนี่ยคือ shotgun อาจจะยิงไม่โดนเลยก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งจะทำงานต่อเมื่อจัดการศัตรูได้นะครับคือฆ่าศัตรูได้ ก็จะ buff ให้กับ ตัวละครในปาร์ตี้เนี่ยสองเป้าหมายนะครับ ที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุด เพิ่มค่าอัตรา critical ขึ้นนะครับ นี้ที่เลเวลสองนะครับ จะเห็นว่าแค่เลเวลสองนี่นะ จะบอกว่าตัวละครเนี้ยผมผมแทบไม่หยิบมาใช้แล้วนะครับ แต่จะบอกว่าพอเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าทำไมนะครับ มาดูกันนิดนึงแล้วกัน ที่เลเวลสองจะเป็น หนึ่งจุดเก้าเจ็ด วินาทีนะเอ้ย หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาของ ของ buff นี้จะอยู่ ห้า วินาที ที่ max level นะครับ ขนาด max แล้วนะ สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ ที่ skill สอง มาดูที่ skill สองนะครับ จะทำงานต่อเมื่อ ติด full burst นะครับ ทำงานเมื่อเมื่อเริ่มต้น full burst ก็ จะ อันนี้จะ buff ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับ เพิ่ม critical rate นะครับ คืออัตรา cri เนี่ยขึ้น ยี่สิบ อันนี้ที่ level สอง ยี่สิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวน สอง นัดก็คือยิงไปปึ๊บปึ๊บ ยิงไปสองทีอ่ะ ก็ก็หายแล้วนะครับ buff หายเลย ถ้าเกิดเป็นปืนกลก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หายไปนะครับ ที่เลเวลสิบ ที่ max level เนี่ย สี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาดูกันที่ skill burst นะครับ นางเป็น burst ลำดับหนึ่งนะ ก็ จะส่งผลกับศัตรูที่มี defense สูงสุดนะครับ จะทำ damage ใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ ที่เลเวลสองก็สร้าง damage สองร้อยสามสิบ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ Max Level จะเป็น ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่งผลกับปาร์ตี้ทุกคนที่มี shotgun นะครับ เพิ่มกระสุนขึ้น สาม สามนัด เป็นระยะเวลา สิบ วินาที อันนี้ fix ตายตัว เลเวลไม่เกี่ยวนะครับ จะเพิ่ม สาม นัด ค้างไว้ตลอดนะครับ ก็เป็น burst ลำดับหนึ่งที่มี cooldown ยี่สิบ วินาที เพราะงั้นใส่มาเป็น burst หนึ่งตัวเดียวได้ในปาร์ตี้นะครับ จะเห็นตัวละครนี้ skill มันค่อนข้างจะ buff ได้ จะใช้คำนี้ก็แรงไปแต่แต่ถ้าพูดตามตรงก็คือกระจอกมากนะครับ ในเรื่องของการ buff ก็ skill หนึ่ง buff เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ส่วน skill สอง buff เยอะแต่ buff แค่สองกระสุนกระสุนแค่สองนัด ยิงไปสองทีหมดแล้วนะครับ ที่น่าสนใจ มีอันไหนบ้างอ่ะ ไม่มีเลย <laughs> ก็เป็นตัว support เราก็ไม่ได้กะจะหวัง damage อยู่แล้วไอ้ deal damage สร้าง damage นี่ก็ ไม่ไม่ซื้ออะนะครับ ไม่นำพา เรียกว่าไม่นำพาเลย แล้วก็อาจจะ น่าสนใจสุดนะอันนี้แหละมั้งเพิ่มจำนวนกระสุนของ shotgun ขึ้นสาม สามหน่วย คือถ้าเกิดเราเอาปาร์ตี้ shotgun มา แล้วใช้ใช้นีออนเป็น burst หนึ่งก็ก็อาจจะ make sense ขึ้นประมาณหนึ่ง นะครับ ตัวละครนี้ก็เลย ผมไม่ได้ใช้อ่ะเอาจริงนะ ไม่ไม่ต้องใช้หรอกนะ <laughs> มันก็ อย่างส่วนตัวผมก็ไม่ได้ ไม่ได้หยิบมาใช้แล้วล่ะ จะมีน้อยครั้งมากที่อาจจะแบบอยากได้โจมตีไฟ แต่ที่จริงเอาเอาตัวโจมตีธาตุอื่นมาอาจจะตีแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นตัวละครเริ่มเริ่มแรกอะเนาะ ก็ ก็ยัง up level อยู่ แต่ไม่ได้อัพมาใช้นะครับ อัพมาเพื่อ sync level ให้กับตัวละครอื่นนะครับ เพราะงั้นก็ นะตัวนี้ ข้ามไปได้ครับ ข้ามไปได้เลยนะ อัพแค่พอให้ มา sync level ตัวละครอื่นมากกว่านะ เดี๋ยวไป เอ่อ Shooting Range คิดว่าในตัวละครนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับ น่าจะได้ใช้งานแล้วก็เห็นภาพกันอยู่แล้ว นะครับ ก็ผมขอข้าม Shooting Range ไปเลยแล้วกันสำหรับตัวละครนี้ เพราะมันไม่มีอะไรให้ดูนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ